ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่อูอยู่ตรงสวนสาธารณะข้างตึกใหญ่นะคะ เป็นตึกระฟ้าสูงมาก เขาบอกว่าตึกแถวนี้นะคะ มีตัวประหลาดอะที่มันกระโดดไปกระโดดหยองไปกระโดดหยองมา โดดซ้ายโดดขวา แล้วก็ตัวสีดำๆเมื่อมๆอะแล้วมีคนอะตั้งข้อสังเกตเป็นข้อสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นตัว venom venom มันคือตัวอะไรอะคะ
venom มันคือปรสิตจากนอกโลกไงพี่กุ๊กกุ๊ก
ปรสิตจากนอกโลกอุ้ยทุกคนถ้าวีนอมเป็นปรสิตจากนอกโลกที่มันกระโดดไปกระโดดมานะ เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันด้วยการบินโดรนดูที่ตึกนะคะ โอเค ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มบินโดรนกันเลยนะคะ โดรนของพี่กูนะคะ ตั้งพิกัดไว้ตรงที่ตึกนะคะ ตึกที่อยู่ระหว่างเรานี่เลยนะคะอุ้ยทุกคนทุกคนอุ้ยตึกสูงมาก ตึกชื่อตึกเบลนะคะเบกเบล ตึกเบลนี่แปลว่าตึกระฆังใช่ไหมตึกตรงนี้แหละที่อยู่ตรงนี้เรา เฮ้ยทุกคนเราจะเจออะไรไหมอะตื่นเต้นมากเลยอะ เฮ้ย มันเป็นสีดำๆตัวดำๆนะคะ ที่เขาบอกอะมันจะเหมือนสไปเดอร์แมนก็เหมือนนะ มันคือปรสิตจากนอกโลกใช่ไหมเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูซิอันนี้เป็นลานจอดฮอหรือเปล่า เฮ้ย ดีนะที่เรามีโดรนเพราะถ้าเราแบบว่าเดินขึ้นไปในตึกต่างๆ นี่คือเราเหนื่อยมากเลยนะคะนะ เฮ้ยทุกคนแต่เราไม่สามารถเข้าไปในตึกพวกนี้ได้แบบว่าพลการนะเราจะโดนตำรวจจับได้นะคะ ข้อหาบุกรุกนะคะโอเค เฮ้ยเราบินโดรนแบบนี้แหละปลอดภัยที่สุดแล้วเฮ้ยทุกคนมุมซ้ายของโดรนนั่นมันตัวอะไรดำๆอะ <gasps> ทุกคน มันทุกคนลองซูมเข้าไปดูมันแลบลิ้นด้วยมันกระโดดไปแล้ว <gasps> มันกระโดดข้ามตึกได้ <gasps> มันมีลิ้นด้วยทุกคนมันตัวสีดำๆน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยดูท่าวิ่งมันดิ <gasps> เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาแล้วลิ้นยาวท่าวิ่งแล้วกระโดดลงเอาตึกโอ้หายไปไหนแล้ว ทุกคนมันโดดลงตึกหายไปไหนเราไม่รู้อะเฮ้ยมันเป็นวีนอมจริงๆใช่ไหมหรือปรสิตจากนอกโลกทุกคนเรามาดูกันต่อเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันบินโดรนไปตรงเมื่อกี้มันบินพี่กูบินโดรนไปตรงข้างตึกนะคะเดี๋ยวนะเราตามหามันแป๊บนึงนะ เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนได้ยังไงอะ ทุกคนเราทุกคนช่วยกันดูนะว่ามันไอตัวดำๆที่มันมีลิ้นแปลบๆๆเหมือนงูอะเฮ้ยมันอยู่ข้างตึกแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ จู่ๆมันก็หายไปหายไปหายไปเฮ้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนพิกัดมุมโดรนแป๊บนึงนะคะ3 2 1ไป เฮ้ยทุกคนลองดูตึกตรงนี้นะคะตึกทางซ้ายนะคะมันเหมือนเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างนะคะเหมือนตึกร้างอยู่เลยนะ เฮ้ย ไม่มีตึกทางขวาก็จะเป็นแบบเหมือนมีคนนั่งได้นะคะมีเก้าอี้นะคะ เฮ้ยแล้วตึกสีแดงเนี่ย เฮ้ยไม่มี เฮ้ยทุกคนช่วยกันดูไอ้ตัวดำๆด้วยนะไอ้ตัวดำๆอ่ะมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย จู่ๆก็หายอีกแล้วว่ะ เฮ้ยทุกคนแต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยคือมันน่ากลัวมากเลยนะพี่กุ๊กกุ๊กว่ามันต้องมีจริงแน่นอนไอ้ตัวนั้นน่ะ เฮ้ยทุกคนมาตึกเบล มันอยู่ตรงตึกนี้จริงด้วย ทุกคนมันอยู่ข้างบนทุกคนเห็นไหมตัวสีดำๆดูท่ามันดิมันตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนเห็นแบบมุมโดรนมันจะตัวเล็กนะแต่ความจริงมันตัวใหญ่มากเลยอะ เฮ้ยมันเป็นอันตรายต่อผู้คนนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเขาก็พยายามหลบโดรนเราหรือเปล่า ไม่หลบไม่หลบไม่หลบเขากำลังโชว์โดรนเราเดี๋ยวเราค่อยๆบินเข้าไปแบบตะล่อมตะล่อมบินเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆนะทุกคนนะ โอ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้ไอ้เจ้า Venom นะคะ เฮ้ยเฮ้ยว้ามันกระโดดลงไปแล้ว ทุกคน มันกระโดดแบบ ม้วนตัวคือแบบเหมือนตีลังกาแบบมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่มี ไม่มีเลย มันเป็นไปได้ไงจู่ๆมันก็กระโดดหายตัวไปอะทุกคนมันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะแสดงว่ามันเป็นแบบปีศาจแน่นอนปีศาจ 100% ฟันธงอุ้ยมันหายตัวได้ มันต้องมีความสามารถพิเศษในการหายตัวได้แน่นอน เฮ้ยทุกคนมันกระโดดเหมือนมันกระโดดน้ำอะแต่ความจริงมันไปกระโดดตึกนะคะทุกคน เฮ้ยมันน่ากลัวเกินไปแล้วไหม เดี๋ยวนะทุกคนห้ามทำตามนะคะอะไรแบบนี้นะมันเป็นความสามารถพิเศษมันเป็นปีศาจนะคะมันไม่ใช่คนปกติเฮ้ยทุกคน มันทำอะไรอะ โอ้ยมันเหมือนปวดหัว สงสัยมันจะอากาศร้อนบ้านเรามันเลยปวดหัวทุกคนจู่ๆมันก็จู่ๆก็ปวดหัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้ปีศาจ Venom ปวดหัวแบบปวดหัวหนักมาก สงสัยปวดหัวอากาศร้อนบ้านเรานะคะเพราะว่าตอนนี้พี่กุ๊กก็ปวดหัวกับอากาศร้อนเหมือนกันเฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยมาถึงตอนนี้เราทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ของพี่กุ๊กนะคะเอาตอนนี้มันโผล่หน้าออกมาแล้วนะทุกคนเฮ้ยมันหายปวดหัวแล้วทุกคน โอเค เราจะบินโดรนไปทักทายมันใกล้ๆกันนะคะว่ามันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะทุกคนนะทุกคนใครชอบวีนอมด้วยว้าว มัน attack โดรนเราอีกแล้ว เฮ้ย เจ้าปีศาจวีนอมมันโหดมากทุกคนเฮ้ยไม่ได้การละ พี่กุ๊กว่ามันรู้แน่เลยว่าเรามาดูมันนะเฮ้ย